สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้เรามาทำ มาวัดป่าภูไม้ฮาวนะคะโอ้ ผู้คนนะคะโรงทานก็เยอะมากเลยนะคะ ร่มรื่นนะคะร่มไม้ร่มเงานะคะ มีแต่ผู้คนนะคะมา โรงทานนะคะ ได้บุญได้กุศลนะคะเรา นะคะ มีโรงทานเยอะมากเลยนะคะ มีน้ำมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่าง
เขาลงมาแต่ถ้ำผู้ใด เขาลงมาแต่ถ้ำแล้วมาเปิดลงป่วย
ชาวบ้านของเราก็มา เราไปดูชมวิวทิวทัศน์ก่อนนะคะฝั่งทางโน้น ฝั่งทางนี้ก่อนนะคะ โรงทานนะคะ ฝั่งก๋วยเตี๋ยว อันนี้โรงทานนะคะ มีหลายโรง ฝ่ายแม่ออกแม่ชีก็มีเยอะนะคะ ฝ่ายทำกับพงกับข้าวแล้วก็มี
มาไปเหี่ยว
ให้ไปหากินไปหากินแล้วก็ไปหากินอิ่มแล้วจังมาหายานี่เด้อ ฟัง ตอนนี้กำลังแจกนะคะ แจกก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะ แจกก๋วยเตี๋ยวทำโรงทานนี่ก็ได้บุญได้กุศลนะคะ เหมือนกับเรานะคะ เคยมาทำกัน คนมากันเยอะนะคะ ชาวบ้านของเรา
เขาทำ ทำก็มาบ่รู้บ่
จ้ามาใส่บาตรแต่เช้า
อ้าคือเก่งแท้
ไปนั่งฟังธรรมข้างในคุณเลยคน
นากระเปวป่ะนี่
คนขานั่นนั่งเลย
<laughs>
ไปได้บัดนี้
มีไอศกรีมนะคะ
เฮ้ย
มีไอศกรีม
นาก็เป็นเปว
มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ
ห้องน้ำเด้ห้องน้ำมันลื่น
มีบุญมีกุศลนะคะ ได้บุญได้กุศลกันเยอะ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยว มีทั้งโรง ผู้คนก็เยอะมากเลยนะคะ ข้าวจี่นะคะ มีทุกที่เนาะ ข้าวจี่นะคะ โรงทานข้าวจี่ อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยว โรงทานก๋วยเตี๋ยวก็มีเยอะนะคะ
จ้า จ้าจ้าจ้า มันอยู่โลกโคตรแต่
ก๋วยเตี๋ยวนะคะ โรงทาน
เขา เขามาแต่หก
ผู้คนนะคะ ตอนนี้กำลังแจก
ไม่ไม่ไม่ใช่
นี่นะคะ วัดป่าภูไม้ฮาวนะคะ มีนะคะ กับข้าวกับปลาก็เต็มรถ <laughs> นะคะฝั่งทางโน้นนะคะ
ในกินตำหุ่งลงมาเสพแต่ตำหุ่งค่ะ
จะเป็นนะคะ ทางขึ้นนะคะ ก็ใช้รถนะคะมา มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ โอ้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก็เยอะนะคะ อร่อยกันทั้งนั้นเลยนะคะ ผู้คนนะคะ มีทั้งนะคะ สีขาวเต็ม ลานเลยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้กำลังแจกกำลังแจก ชาวบ้านของเราก็หลั่งไหลกันมานะคะ ทำ ช่วยกันนะคะ มาตั้งแต่ตี สองตีสามนะคะ เพราะว่ามาช่วยกันนะคะ นึ่งข้าวทำกับข้าว ก็มีนะคะ
เอาน้ำเชื่อ
โรงทานก็เยอะมากเลยนะคะ โอ้ โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ แจกนะคะ แจกหลายสิ่งหลายอย่างนะวันนี้
เด่นเออยิบเขาเอาน้ำเชื่อ
ร่วมกันร่วมกันนะคะ ได้บุญนะคะ สายบุญของเราก็ มาช่วยกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะหลั่งไหลกันมานะคะ ชาวบ้านกกตูมทั้งสองหมู่เนาะ หมู่หนึ่งหมู่สิบสี่นะคะ ก็มาเราก็มาช่วยกันนะคะ เมื่อวานก็มาหา ทำโน่นนี่นั่นนะคะ นึ่งข้าวทำกับข้าวมาช่วยนะคะ เป็นลูกมือเนาะ วันนี้ก็มีโรงทานนะคะ หลั่งไหลกันมานะคะ เยอะมากเลย โอ้ก๋วยเตี๋ยว นึกถึงก๋วยเตี๋ยวที่เราไปทำเนาะ ชาวบ้านของเราก็มา โอ้นี่นะคะ ขายดิบขายดีมากเลย นี่จะเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ เมื่อวานเราก็มาช่วยเด็ดผักเด็ดอะไรช่วยกันนะคะ ก็ โอ้เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ นี่จะเป็น ทางวัดนะคะ ทางวัดป่าภูไม้ฮาว คนกำลังเยอะนะคะ หลั่งไหลกันเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ พระก็กำลังทำพิธีนะคะ แต่เราก็มาหารับประทานอาหาร เตรียมกับข้าวกับปลาก็เสร็จแล้วนะคะ ชาวบ้านเราก็กำลังหลั่งไหลกันมา มาเด้อได้บุญได้กุศลนะคะ มาร่วมทำบุญกันนะคะ ทำบุญที่นะคะวัด ป่าภูไม้ฮาวกันนะคะ ในวันนี้ ได้กินกันอิ่มอร่อยนี่แหละนะคะ เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ถ้าได้มาทำแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ชาวบ้านของเราก็มาช่วยตั้งแต่เมื่อสองวันก่อนแล้วนะคะ สองวันก่อนนะคะ มาช่วยพัฒนาแล้วก็นะคะ
กินอะไร
สำหรับของกับข้าวกับปลานะคะ ขึ้นไปทางวัด
กินตำมะฮุ่งนะ
น้ำมันบนกลาง
อืมเบิ่งแน่เพิ่นบอมเด้อ
ไม่ออกก็พากันมาทำนะคะ โรงทาน
ใจคนจากบ้านขึ้นมาเนี่ย
ทั้งข้าวจี่ทั้ง
เรานะ
โอ้ข้าวจี่มีเยอะแล้วนี่นะคะ โรงทานข้าวจี่
แก่แล้วเนาะ กี่อย่างคุณเจ้า
โรงทานก๋วยเตี๋ยว
จะพ้นเลยนะ
ไหลกันมาเรื่อยๆนะคะ โรงทาน ต้องใช้รถนะคะ เป็นคันเลยนะคะ สายบุญสายบุญนะคะ มาทำบุญ โรงทานข้าวจี่ก็มีเยอะนะคะนี่นะคะ โรงทานข้าวจี่มีทุกที่นะคะ นี่ก็จะเป็น แหนมมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะมาแจกโรงทานกันแล้วก็ ฝั่งทางนี้ก็มีเหมือนกันนะคะข้าวจี่ ผู้คนกำลังหลั่งไหลกันมา เยอะแยะนะคะ นี่นะคะ ข้าวจี่ โอ้ข้าวจี่ตัวนี้เป็นก้อนๆนะคะ น่าอร่อยอร่อยนะคะ ข้าวจี่ทางนี้ก็มี ฝั่งทางนี้ก็มีข้าวจี่เป็นไม้ๆนะคะ โอ้ ข้าวจี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ ร้อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ